ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปชั้นหนึ่งนะครับ บันได นี่จะเป็นประตูออก ด้านหน้าอาคารเป็น ออฟฟิศนะฮะเป็นห้องประชุมเอ้ยเป็นห้องรับลูกค้านะครับ น่าจะเป็น นะครับ ถ้าเรามาฝั่งนี้ขวามือก็จะเป็นห้องน้ำ นะครับ มีห้องน้ำสองห้อง ห้องน้ำรอสุขภัณฑ์อยู่ครับ ช่างกำลังติดตั้งกระเบื้องอยู่ครับ ทะลุออกทางนี้ก็จะเป็น ทางเดินนะฮะกว้างประมาณสองเมตร ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างนะฮะ เพื่อติดต่องานมีเคาน์เตอร์ รับบิลนะครับ มาด้านหน้า นี่ก็จะ เก็บ รายละเอียดอยู่นะครับ ปูกระเบื้องเรียบร้อยด้านหน้านะครับ นี่ ก็จะทะลุมาด้านนี้นะครับ อ่าภาพด้านหน้าครับผม